โอ้ย สั่นสั่น โอ้ย ถูกไหม บนล่างครับงวดนี้ ปู่ให้อีกแล้ว เสียดาย3ตัว032บอกแล้วนะครับบอกแล้วนะเมื่อเช้าคนดู 1,600 ว่าถ้าเลขปู่เน้น03กับ32โอ้ยขนลุกสู้เลยครับ79มาจริงๆ โอ้ยขนลุก บอกแล้วเสียวสันหลังไม่แตก3ตัวแต่ว่าวันนี้ โอ้ยทำได้อีกแล้วบนล่างครับสายด่วน79ตัวเน้นๆเลย9มี9มาจริงๆแล้วเลขปู่อ่ะโอ้โหออก603ถ้าออก203นะบันเทิงบอกเลย แล้วบอกแล้วเนี่ยนั่งไลฟ์สดตรงเนี้ยครับเนี่ยนั่งไลฟ์สดอยู่ตรงเนี้ยเมื่อเช้าบอกแล้วขนลุกขนลุกขึ้นหลังเลยนี่ขนลุกขึ้นหลังยังไม่หายเลยครับ โอ้ยดีใจครับดีใจดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับ <coughs> งวดหน้าเลขปิงปองอั้นอีก แน่นอนครับ เดี๋ยวพาไปดูปู่ บอกปู่ว่า ถ้างวดนี้เลขเข้าในชุดนะจะเอานางรำมาลำให้5 คน เฮ้ยได้เอามาลำให้เพื่อนอีหลี กลับจากลาวก็นี่ บอกเพื่อนนะไปบอกเพื่อนตอน เมื่อวานนี่ โอ้ยเพื่อนให้อีหลีวะ ฮักเพื่อนแท้ โอ้แต่ว่าเลขอีหยังบ่ฮู้คือกัน603พะนะ แต่ว่าโอ้เพิ่นให้อีหลีว่าคนลูกแขงตัวนี้นะไหนไผถึงเนี่ย ไผถึงเนี่ยไผถึงเนี่ยบนล่างเลยครับสายด่วนสายด่วนให้79ให้57แล้วก็ให้95แต่ว่า ไปเน้นผิดตัวครับแต่ว่า79มาจริงๆ795เฮ้ย นี่พามาดูปู่นี่ เฮ็ดได้แล้วเด้อปู่นางรำหาคนนะสัญญาแล้วตามสัญญาเด้อ ขนลุกแหงแม่จ๋าผมขนลุกแหงตอนนี้นะ ขนลูกคิงขนคิงขึ้นหลังเลยแหม นี่อย่าบอกว่าไม่เห็นเด้เลขผมนะแล้วผมถูกลอตเตอรี่ด้วยแม่ผมถูกลอตเตอรี่900นะ5ใบ หูยเพิ่นให้อีหลีนี่เห็นบ่ นี่ เพิ่นให้อีหลีนี่ คอยดูนะรอบหน้าเลขเราอั้นแน่นอน ใครถูกวันนี้ดีใจด้วยนะนี่032แล้วผมย้ำนะไปดูไลฟ์สดได้เลยไปย้อนคลิปได้เลยว่าผมว่าย้ำว่าถ้ามาวันเนี้ยเน้น03แล้วก็32นะครับอยู่ที่ดวงใครดวงมันเพราะผมบอกแล้วว่า03น่ะมันเป็นเห็นไหมมันมาจริงๆไม่ได้มาแม่นหลังหวยออกนะครับ03น่ะมันเป็นเห็นไหม มันเป็นเดือนที่ผมเกิด ผมถือหลายอยู่ผมแล้วเดือนนี้เดือนเกิดจริงๆขอบคุณครับขอบคุณคนที่ตามด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดังระดับ จังหวัดก็ตามผมดังระดับหมู่บ้านพอนะครับแต่ว่างวดนี้ผมให้ทุกคนได้โชคสองผมให้ทุกคนได้โชคบนล่างนะครับถึงแม้มันจะไม่แตก3ตัวนะครับเพราะผมบอกแม่แล้วผมบอกพี่ๆผมบอกแม่แล้วเด้อว่าผมเกิดวันที่13เดือนวันเดือน3ผมบอกแล้วว่าขอเป็นของขวัญวันเกิด แล้วผมจับปิงปองนี่ผมบอกแม่แล้วว่าผมจับปิงปองนี่ผมจับตอนวันวิสาขเป็นบ่แมนวันมาฆบูชา ผมมานั่งสมาธิผมมาสวดมนต์2 ชั่วโมงแล้วผมก็จับเลขปิงปองได้032แล้วผมยังบอกเลยว่าเน้นนะเน้นเด้อเน้นไปซื้อนั่นเน้น03 03กับ32แล้วก็มาอีหลีนะเห็นบ่ โอ้ยเพิ่นให้อีหลี สายด่วนก็เข้าครับนี่ผมถูกเลขหน้าผมถูกเลขเนี่ยใบหนึ่ง975เนี่ยผมถูก1ใบแล้วผมก็ แล้วถามว่า900ผมไปเอามาจากไหน900นะผมเห็นรหัสไปรษณีย์มันออก900ผมก็เลยดักผมก็เลยซื้อแบบว่าซื้อแบบขำๆนะผมก็เลยถืออีก5ใบนะ ผมบอกเพื่อนแล้วว่าคันเลขเข้าไม่แตก3ตัวหรือเข้าบนเข้าล่างนะนางรำ5คน เอาไม้เพื่อนที่ เฮ้ยงวดหน้านะคอยดูนะเลขปิงปองปู่นะโดนอีกนี่เห็นไหม รอบนี้แตก3โตเห็นบ่593พอมางวดนี้ครับนี่ พอมางวดนี้นี่ 032นี่เห็นบ่ ผมบอกแล้วนะเน้น03กับ32แต่ถ้าไผบ่มักนี่ก็บ่ซื้อ ถ้าไผบ่มักก็บ่ซื้อเพราะว่าแต่ว่าในสุดบ่เข้าแต่ว่าสายด่วนนี่สาย แล้วออมสินก็เข้าครับเห็นไหมวันนี้ออมสินก็มา5บน5ล่างแต่ว่าออมสิน5ปีบ่มีแล้วนี่สายด่วนนี่เห็นบ่79นี่ โดดๆเลยครับ79นี่79 57แต่ว่าผมเน้นผิดตัว ร่วมบุญนางรำครับ อ๋อแม่พี่จะร่วมบุญกับนางรำ ได้พี่ทักแชทมาก็ได้ทักแชทนะเดี๋ยวผมให้แอดมินส่งเลขบัญชีให้ เฮ้ย ผมว่าแล้วอันนี้บ่ได้อย่างนาผมว่าแล้วบ่มีผมว่าแล้วสัญจรนะบ่มี8ดอกบ่มีอีหลี5ก็ไม่มาแต่ว่า9มายิง9นี่แรงจริงๆ ผมว่าแล้วมันสิออกตัวเดิมบ่ผมก็เลยดักมันไว้นะผมก็เลยดักมันไว้เพราะผมว่าผมชอบ759นี่เห็นไหม759นี่มันไปออกข้างหน้ามันไปออกลอตเตอรี่975มันบอกลอตเตอรี่975แล้วทีนี้ผมว่าเฮ้ยเพราะว่าผมจำได้ไหมที่ไปลาวนะมันแตก3ตัว097แล้วก็มาออก979มันออก979ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยสัญจรนี่มันสัญจรนะมันชอบมันมาเลข9ไงแล้วทีเนี้ย ผมก็เลยว่าบ่แม่นมันสิออกตัวเดิมบ่7997นะผมก็เลยเอามาใส่ไว้เห็นไหมเพราะว่าผมตัดมาจากตรงนี้เลยผมตัดมาหางเดียวเห็นไหม นี่759นี่7นี่ผมก็เอามาจากตรงนี้ ส่วนเลขปิงปองนะผมจับตั้งก็คือวันที่ ฮ้อน24ก็คือวันนั้นวันมาฆบูชา มีคลิปอยู่เดี๋ยวผมจะหาคลิปก่อน ตอนหวยออกมาโอ้ แบบนึกว่าสิแตก3โตแล้วนะ นี่เลขปิงปองที่ผมจับมา เมื่อนั้น นี่ที่ผมจับที่ผมล่วงขึ้นมา เห็นบ่ นี่มือวันที่24เลยที่ผมจับขึ้นมา เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้ง ตรงนี้มันอันนั้น ใครอยากมากราบไหว้มาไหว้ได้นะครับ2 งวดแล้วนะครับ ปู่นิลการนะครับ ปู่นิลการไม่อีก2 งวดแล้วนะครับไม่ดังระดับ ไม่ขอดังระดับ จังหวัดนะครับขอดังระดับ หมู่บ้านพอนะครับ2 งวดแล้วนะครับ ขอ นี่สิได้เบิ้ง เห็นบ่ นี่ผมกำลังล่วงอยู่แล้วผมกำลังเอามาใส่แป๊บนึงเด้อ นี่ปิงปองนะเห็นป่ะ032นะที่ผมจับได้มือนั้น032นี่เต็มเต็ม ผมบ่มักคือการ03นะแต่ว่าผมมั่นใจว่าปู้สิไหเพราะว่าผมว่าผมว่าแล้วมันมอผมว่าแล้วว่า เห็นไหมออก2รอบหน้าเราต้องตาม19นะใครยังดูไลฟ์สดอยู่รอบหน้าเราต้องตาม19แล้วก็ เราต้องตาม19แล้วเราต้องตาม32นะเพราะไหล9นะเพราะว่าเห็นไหมผมเกิดวันที่19เดือน3 1903 25 34 43 34ออกไปแล้ว03นี่ออกแล้วเหลือวันเกิดก็คือ19งวดหน้านี่ต้องตาม19แล้วก็ตาม32 33ไม่แน่ครับเพราะว่าตอนนี้ไหล3เห็นบ่3มา โอเคนะขอให้ปังๆเด้อจริงๆเด้อ มันๆใครได้โชคใครอยากร่วมบุญกับนางรำก็ทักแซดก็ได้ครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาเด้อมื้อนี้ก็เฮ็ดเต็มที่แล้วบ่แตก3ตัวก็บ่เป็นหยังก็คือแตกก็คือบนล่างก็คือ เอาซ้ำนี่ละ เพราะว่ารับปากเพื่อนแล้วว่าเซียวนางรำมาเราไม่ถวายเพื่อนนะ5 คน 5 คน บอกกับเพื่อนนะคันบ่แตกคันบ่แตกคันมันบ่เข้ามันเข้าแค่มันถ้าเกิดว่ามันเข้าแค่รูดอะไรแบบนี้ก็เอามา2แต่มื้อนี้ มันบ่แตก3ตัวแต่ว่ามันเข้าในชุดมันเข้าเลขสายดวงไส้ดวน เลขปิงปองนะบอกเพื่อนแล้วเสียวนางรำมาถวายเพื่อนหาคน โอเคนะขอให้โชคดีขอให้เฮงๆนะ4 โมงแล้วสวัสดีครับ